สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ใน
เข้าใจไหม
map Last Shot นะครับวันนี้ ซึ่งผมมากับแขกรับเชิญก็คือ จริงๆไม่ใช่แขกรับเชิญหรอกคือเขาคือเพื่อนผมครับ ก็คือคุณ ซิกมาวันเบคอน ซีโร่เขาเป็นเพื่อนผมหัวใจแล้วเขามาต่อฟิลละกัน บังหน้ากล้องทำไมเนี่ย แบบนี้ครับ เล่นง่ายๆ เพียงแค่ เล็งพยายามเล็งกระสุนใส่ พยายามเล็งปืนใส่กับอีกคนนึงครับ โดยที่ระหว่างเราก็สามารถเล่น obby อยู่นี้ได้นะครับ หมายถึงว่า obby เนี่ย มันง่ายมากๆเลยครับ แบบ ชนิดที่ว่าตกก็แบบว่านั่นแหละครับเมื่อกี้คุณไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละ คุณเห็นแต่ภาพลวงตาการเล่นแบบ obby ง่ายๆง่ายๆครับ เย้ได้15 บาท ไปแล้ว แล้วมาดูที่สวนเกมมันดีกว่า นี่ แล้วก็ต้องพยายามเล็งนะครับ
มานะครับ
ว่าจะสุ่มโดนใครบ้าง แล้วก็ต้องพยายามเล็งนะครับว่า จะสุ่มโดนใคร ก็จะเล็งไป
ไป
ตรงนู้นอ้าว
พี่ผมโชคดีอยู่แล้ว ผมโชคดีอยู่แล้ว
บอกเลยว่าผมได้ยิงคนที่8ตรงนั้นนะครับ นี่โอ้โชคดี
โชคดีอยู่แล้ว
ยังรอดอยู่โอ้เล็กเล็กลงเล็กลง
เล็กลงแบบเกินคาดแล้ว
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าผมอยู่ตรงกลางอ่ะ จะเล็งตรงๆมาตรงนี้เลยมันจะมีคนโดนไหม
โอ้ผมโดน
ผมไม่โดนใคร แล้วก็ผมยิงไม่โดนแล้วก็ผมยิงไม่โดนใครเลย บ้าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้
โอ้ย ผมไม่โดน
เอาโดนตัวเองทั้งนั้น โอเค ผมก็จะแบบ เล็ง ถ้าเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดผมอยู่ตรงกลางนะ จะเล็งไปตรง กลางแล้วกัน เออเลย
ผมโดนแล้วครับ
เอื้อ ตาย
ผมเป็นคนที่หนึ่งครับโอ้โห โอ้ช่วยบอกหน่อยนะครับ
ว่า
โอเคช่วยบอก
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ผมไม่ทันแล้วคุณ
นั่นแหละนั่นแหละเออหลีชีวินาทีสุดท้ายเลย
โอ้ย ผมเฉียดเดียว
วินาทีสุดท้ายเลยเพื่อน
ตายอย่างเดียว
มันไปอยู่ตรงจุดนั้นพอดีแบบเป๊ะๆเลย แน่ลูกตายแน่ๆเชื่อผมเชื่อผม ตายแบบ ตายหมดเลยดีกว่าอย่างนี้
อุ้ยเขารอดว่ะ
เฮ้ยเอ้ย ยังเหลือ battle fight สู้กันจนกว่าจะตายเลย โอ้ย สงสัยกันละสิว่าเกิดอะไรขึ้นก็คือ ง่ายๆนะครับ ก็คือผมหลุดนั่นเองผมหลุดแบบโปรแกรมอัดของผมมันก็หลุดไปด้วยนะครับ ก็นั่นแหละ
ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับ
เอาฝั่งนู้นนะ แล้วมีคนอยู่มุมแน่ๆเลย
ว้าว ทำไมใจมันตรงกันขนาดนี้เนี่ยครับเนี่ย
มันเป็นไปได้ยังไง
ผมไม่โดนอะไรเลยอะ
มันเป็นไปได้ยังไง ย่า
ทำไมอะผมมีแบบ เหมือนแบบมีเซ็นเซอร์อะครับ
เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นแหละเมื่อกี้แหละเมื่อกี้
ตรวจจับได้ตรงไหนดีอะ เนี่ย
นี่มาคนนั้นแหละคนนั้นแหละ ไปทางซ้ายหน่อยอ่ะ
เฮ้ย
หมอถักไปทางซ้ายหน่อยเออ อีกดูคนที่หายิงนี่หว่า
ใช่ ตาย
จะบอกแล้วเมื่อกี้ว่าไปทางซ้ายหน่อย เงินนี้มันเอาไปซื้ออะไรได้อะอยากรู้
ว้าว เอาไปซื้อปืนนะครับ
Open shop อ๋อปืนอันนี้ มันมีหกปืนหนึ่ง pistol revolver หรือ shotgun โอ้ shotgun RPG อาบ้า ต่างกันตรงไหนอ่ะ
โอ้ใกล้กันมากเลย
จูซีมิเซจิกาจูจิเมดูดีจูจิมิฮาดาโม
มันต้อง ครับ
ปาโดลูปาโดลูจูจิมิเจจิโกอ๋อไม่เป็นแค่นั้นนะ
ไหนนี่
ต่อยกันแบบนัวนะ แถมวงยิ่งเล็กขึ้นเรื่อยๆด้วย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยยูกับตกยูกับตก
เฮ้ย
อ่ะยูตกละ
เฮ้ย
มาแล้ว เฮ้ยมันคือหมัดอะไรอะไม่มีที่ขายหมัดด้วยเหรอ
แม่มันจะมาตอนเหลือสองคนสุดท้าย
ต้องข้ามผมอ่ะมันต้องมีใครสักคนหนึ่งแน่นอน ไม่ว่าแล้ว
เราบอกว่า เป็นไงเราไม่โดนกระสุนเลยอ่ะ
เราก็ไม่โดนมากแล้วก็ไม่โดนกระสุนเหมือนกัน
โคตรเจ๋ง
อืมตาย
เออได้ยินดีกว่า
เฮ้ยได้15 quest ว่ะ
เอ อ
เฮ้ยเล็กเล็กลง เชื่อเลยฝั่งตรงข้ามผมอ่ะมันต้องมีใครสักคนหนึ่งแน่นอน
ตอนนี้เราตามหาอะไร
ผมไม่โดนใครเลย
เกือบไปแล้ว
ไม่โดนใครนี่แบบรู้สึกว่าโชคร้ายแบบแปลกอ่ะ
ผมก็ไม่โดน ผมอยู่ตรงกลางเลยเหรอ
อ่า ท้าทายนะ ผมจะลอง ยืน เนี่ย จะลองยิงมุมดูมันจะโดนใครไหม ไม่บอกนะว่ามุมไหนอ่ะ
ผมรู้อยู่แล้วไปเลยไปรู้ครับ
เฮ้ยไม่โดนเลย
เฮ้ย
โอ้ยแต่ว่าเฉียดโดนนะเฉียดโดนของคนที่สอง
โดนครับ
อ้าวแต่ว่าเขาตาย
ไม่ผมจะสาบยิงครับ
มามา เอ้ยมันยากแล้วอ่ะ
ตังค์ผมหมดตู้แล้ว ตังค์หมดตู้แล้ว
จะยิงแถวตรงกลางแล้วกัน ยิงตรงนี้ยิงนี่ มาเปลี่ยนอยู่นี่
เออ โอ้โหย ดีนะไม่โดน
ผมแวะธุระแป๊บนึงนะ เมื่อกี้ผมแวะไปทำธุระแป๊บนึงทำไมผมตายเลยอ่ะ
ไงคุณโดนยิงไง
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ได้ง่ายครับ
เหมือนผมเจอโปรเนี่ย เชื่อเลยที่มุมอ่ะมันต้องมีคนแน่นอน
ไม่ได้
ตรงประมาณตรงนี้ อือหือ
โดนจริงด้วยหวานเจี๊ยบเลย
อะไรครับ ว้า
มีโปมีโปมีโป
ว่าตั้งแต่เมื่อกี้แล้วมันมีโปรอะ
โอ้ โหเฮ้ย
มีโปร บอกไปแล้วอ่ะเมื่อกี้
บาโบย
ตอนนี้คือกดชิปล็อกไม่ได้ครับ
ผมจะเล่นครับผมจะเล่น เล่นตรงลงตรง
คือปูเขารู้ และนี่คือปูกำลังบอกใบ้อยู่เว้ย อ๋อปูตาย โอ้โห โคตรแคบเลยเนี่ย
แต่ก็มีหัวใจ
เราพี่ดิงตายแล้วเหรอ
แต่ เราดูแรกเลย
ว่าทำไมมองไม่เห็น ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามด้วยครับบ๊ายบายครับ